คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 กับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานแนวทางมาทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับให้เด่นอยู่ที่ 0 กับ 4 นะครับก็เข้า 3 หน่อยเด้งๆตัวเด่นตัวเจาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดี สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูด3กับ4นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ3ก็จะมี 03นะครับ31 37แล้วก็39นะครับ สำหรับ4นะครับก็จะมี04 41 47แล้วก็54เจาะ4คู่นะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์3ตัวเด่นก็จะมี543นะครับ234 630 309นะครับ484สำหรับเบิ้ลก็จะมี33 44 6 55นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ